ก็พี่น้องปองกกพี่น้องปองไปมือนี้มือในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพิ่นคือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้มาอยู่ไสอีกเนาะ ป๊อดมาเบิ่งนะครับพี่น้อง มื้อนี้มากิน ไส้ซี บะหมี่เกี๊ยว
บะหมี่เกี๊ยว
นะครับ อยู่ข้างเซเว่นบันแพง นี่เซเว่นบันแพงพี่น้อง มากิน ก๋วยเตี๋ยวน้ำกันครับ
นะพี่น้องหนูหิวครับ
พูดว่า
ได้กินแต่ข้าวเช้าเทื่อเดียว
โอ้ ไปก็ไม่ได้กินข้าวเบิ่นมือแม่เอ้ยกินแต่ก๋วยเตี๋ยว
<laughs> เอาไว้กิน
แม่น
กินแต่ก๋วยเตี๋ยว
กินแต่ก๋วยเตี๋ยว ครับพี่น้อง
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก๋วย
ถ้วยละ2ถ้วย เป็นอหยังอาหารที่แบบมักอีหลีคือก๋วยเตี๋ยวนะครับพี่น้องครับ
เลิศ
แม่น
ข้อยเป็นคนมักเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเด้
เออ
แต่กี้ข้อยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวขาย
เอาหมูแดง
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
ครับ ก๋วยเตี๋ยว
อีมี่ไปไหนวะ
มันขยางเขาเซเว่นเลยตีเดี๋ยวกลับมา ครับพี่น้องเดี๋ยวปรุงก่อนแป๊บหนึ่ง ปรุงเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
พี่น้องผู้ใดก็ได้ปั่นเหมาผักไม่มีเห็นเนี่ย หนูจะไปมันเขาเอาไปแกะ เดี๋ยวหน้า ซีเคก๋วยเตี๋ยวหน้า ซีเคโอ้ยมามันหน้านี่เซเว่น ซีเกไม่มีขายแล้วปิดแล้ว
หน้าเซเว่น
เดี๋ยวนางก็มา มันขายว่าเป็นข่อยเลยสิเอาไปขายให้มัน
ครับ
ไม่อย่างนั้นคือหืมหืมอยู่
จับน้ำจิ้มพี่น้องครับ
หืม เป็นจั่งใดก็ว่า ในถือให้บ่กล้อง
ฮะ บ่
แหน่อย่ามาอิจฉากันเด้อ อ๋อเซเว่น
เจ้าอื่นเล่างัวบ่เมื่อกี้
มา
ฮะ
มันทักเราว่าอีกเปีย เดี๋ยวเรามามี่มานี่
โอ้ เดี๋ยวเราพาไปซื้อของ
นี่ฝนสิตก นั่งเขาไปเซเว่นแล้วเหรอ ขากงขากัดกระบอกมาก ไม่อย่างหึ่ม
ครับ
อย่าลืมสั่งใส่กล่องให้อ้าย
เดี๋ยวจักหน่อยก่อนเรากินแปะแล้วก่อน มันสิอืด
ผมบอกเลข
ร้าน
พ่อลมพัดไผ่ เมื่อเช้า ถูกบ่63โอ้ยหนูบ่ซื้อเลขค่ะบ่ซื้อ จริงๆงวดนี้บ่ได้เลขนำหนูพอบาท
อืม
เพราะว่าหนูบ่ซื้อเลย สิมาซื้อจั่งใด เงินซื้อเลขนั่นไปช่วยเขาเจ้าเติมน้ำมันสิบ่ดีกว่าบ่ แม่นบ่ซั้นอ้อ หนูก็เลยบ่ซื้อเพราะว่าไปงวดนี้หนูเติมน้ำมันทุกมื้อเลย แม้กระทั่งแม้มื้อพักโรงพักแรมหนูก็ได้เติมน้ำมันช่วยเขาเจ้า ก็เลยไม่เอา ก็เลยบ่ซื้อลอตเตอรี่ก็ยังบ่ซื้อ จริงๆเว้าซื่อๆ หนูเสียดายเงิน คันถูกมาก็ถ้าใครแหน่แต่ว่าคันบ่ถูกก็สิว่าโอ๊ย ถ้าใครบ่ซื้อแม่นบ่อ้าว
อืม
เอาเงินมาเติมน้ำมันซะจั่งซี้นะ
โอ้บรรยากาศดี จักหน่อยฝนก็ตกแล้วฟ้าเหลี่ยมเปิ่มๆ พู้น
ทีนี้หนูก็เลยไม่ซื้อเลย
โอ้แซ่บเวอร์ เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ
เอาครบแล้วบ่
ขอขอบ ฮะ
ครบแล้วบ่
บ่
คันมันครบเนี่ยวันนี้ปุ๊กลุกพาชิม
อืม
เสี่ยอ๊อก
แต่กี้ข้อยเบิ่งแต่เจ้า
อืม
มากินอยู่ร้านนี่ มากับอั่นพระเอกอั่นลาน้อยแม่นบ่
อืม
เออนี่มานี่
มันเป็นเนื้อย่างมันสิบ่
มากับ เออมาปัดกับปันๆแหน่
เออ
นี่มากินอยู่นี่
กับแฟนแหน่
แม่น ร้าน
แม่นนี่แฟนผู้ใดเอาคันว่าแม่น
ฮะแฟ
ผู้ใดเอาแฟน
นคลับ
อืม แฟนข้อยอีหลีตอนอยู่สาวน้อยคือผู้ใดเอา
บ่
หึ
จักแล้ว โอ้บักใหญ่
โอ๊ย หนูบอกเด้อ
เสี่ยวข้อยแหมนั่นน่ะ
พระเอกหยังเอา
ไปอีกวัด
ไม่ใช่
โอ้ยแม่จวดยากเนาะ เอา
แซ่บบ่จ้าอ้อพี่ดำถาม
แซ่บครับพี่ดำครับ
เอาคันตอบถูกข้อยเลี้ยงเจ้าเลยเอาหนึ่งถ้วยหนึ่งเอา
พระเอกติ ไปกับบักไงตอนไหนเนี่ยไงเป็นตาย่านไหม
ให้ตอบสามเที่ย บักแง้มแต่เอกแม่มนู่นใส่เดินนี่
เอา <laughs> ไอ้กี่เคยเห็นแต่งงานกันอยู่หลังห้านอยู่สัน
ห่วย เว้าดีๆ ไปเอา
โบ
ถือก
โบวัชระนาน
ถือก
เออ
แฟนปุ๊กลุกละน้อย
บ่แม่นอันนั้นครูจิ้มเพิ่นดอกกัน
พระเอกโบเออพระอาจารย์นมัสการพระอาจารย์ค่ะ
เออนั่น สวัสดีครับนมัสการพระอาจารย์ โอ้แต่กี้เจ้าชื่นชอบพระเอกโบ
เออพระอาจารย์ตอบถือพระอาจารย์เป็นผู้เลี้ยงเฮาบัดนี้
โอ้ย
เอา กะแม่นตัว ไปวางเอา
แม่นแหล้ว
คันผู้ใด คันเจ้าตอบถือก็สิเลี้ยงเจ้าเป็นบ่
เออ
แต่เจ้าตอบว่าถือแต่ว่าพระอาจารย์ตอบเอา
เอาบ่ถึงจังได๋ข่อยตอบเมื่อกี้นี่แหม
เจ้าตอบนู่นพระอาจารย์
อื้อ
ว่าที่พระอาจารย์เป็นผู้เลี้ยงเฮา
โอ้เออแม่นคืออยู่
โอ้ย
<laughs> บ่หยอกเด้อพระอาจารย์ครับนี่ ตอนนี้มากินข้าวโอ้ย
อิ่มหมดทีเดียวนี้
ยังถ่ายมันพอด8 นาทีก่อน นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อที่กดติดตามในช่องเสี่ยอ๊อกเป็นลำเพิ่น อาจจะมาพบปะกันในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ
ครับผม